เจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ท่านทั้งหลายเคยสงสัยไหมว่าทำไมหนอในโลกนี้เรามักจะเห็นผู้คนตัดสินกันด้วยผลลัพธ์ที่ปรากฏตรงหน้า ทั้งที่เราเองก็รู้ดีว่า บางครั้งเบื้องหลังผลลัพธ์นั้น เจตนาที่แท้จริงอาจแตกต่างกันลิบลับ เคยไหมที่เราตั้งใจทำความดีอย่างสุดความสามารถ แต่ผลที่ออกมากลับไม่เป็นอย่างที่หวัง และถูกผู้คนตำหนิติเตียน หรือในทางกลับกัน บางคนทำสิ่งผิดพลาด แต่กลับได้รับคำชม เพราะผลลัพธ์ภายนอกดูดีมีกำไร และที่สำคัญที่สุด ทำไมในชีวิตประจำวัน เราจึงชอบมองข้ามเจตนาที่เป็นหัวใจของการกระทำไปเสียได้ ปัญหานี้แลโยมเอ๋ย เป็นปัญหาใหญ่ที่ก่อให้เกิดความเข้าใจผิด ความคับข้องใจ และความทุกข์ในสังคมอย่างมากมาย ในทางพระพุทธศาสนา องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสไว้อย่างชัดเจน ถึงความสำคัญของเจตนา ดังพุทธพจน์ที่ว่า เจตนาหัง ภิกขเวกัมมังวทามิ แปลว่า ดูกรภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรม หมายความว่า กรรมไม่ใช่การกระทำภายนอก แต่เป็นความตั้งใจที่อยู่ภายในจิตใจต่างหาก ที่เป็นตัวกำหนดว่า กรรมนั้นจะเป็นกุศลกรรม กรรมดี หรืออกุศลกรรม กรรมชั่ว ทำไมเราถึงชอบมองข้ามเจตนาที่แท้จริง อาตมาภาพใคร่ขอชี้แจงดังนี้ 1. เพราะเจตนาเป็นสิ่งภายในมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า ผลลัพธ์นั้นเป็นรูปธรรมจับต้องได้ ชั่งตวงวัดได้ง่าย แต่เจตนานั้นเป็นนามธรรม เป็นสิ่งที่อยู่ในใจผู้อื่น เราไม่อาจล่วงรู้ได้ หากเขาไม่แสดงออก หรือหากเราขาดความละเอียดในการพิจารณา สังคมจึงมักจะเลือกตัดสินจากสิ่งที่มองเห็นได้ง่ายกว่า 2. สังคมมักให้คุณค่ากับความสำเร็จมากกว่าความพยายามหรือเจตนาดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องธุรกิจ การเรียน หรือแม้แต่การช่วยเหลือผู้อื่น หากผลลัพธ์ไม่เป็นที่น่าพอใจ ก็มักจะถูกตีตราว่า ล้มเหลว หรือไร้ความสามารถ โดยไม่คำนึงถึงแรงจูงใจและความตั้งใจที่อยู่เบื้องหลัง 3. ความรีบร้อนและขาดสติ ในชีวิตประจำวันที่เร่งรีบ เรามักจะด่วนสรุป ตัดสินสิ่งต่างๆ อย่างรวดเร็ว ขาดเวลาที่จะหยุดคิด ไตร่ตรอง หรือพิจารณาอย่างถี่ถ้วนถึงเบื้องหลังของการกระทำนั้นๆ 4. อคติและอวิชชา บางครั้งเราก็ถูกครอบงำด้วยอคติส่วนตัว ความชอบไม่ชอบ หรือความไม่รู้จริง ทำให้เรามองข้ามเจตนาที่บริสุทธิ์ หรือตีความเจตนาผิดไป ลองพิจารณาอุปมาอุปไมยนี้โยมเอ๋ย สมมุติว่ามีนายแพทย์ผู้หนึ่ง ท่านศึกษามาอย่างดี มีจรรยาบรรณเปี่ยมล้น ปรารถนาจะรักษาคนไข้ให้หายขาดจากโรคภัยไข้เจ็บ ด้วยความตั้งใจอันบริสุทธิ์ ท่านพยายามรักษาอย่างเต็มกำลังความสามารถ แต่ด้วยความที่โรคนั้นร้ายแรงเกินกว่าที่การแพทย์จะเยียวยาได้ ทำให้คนไข้เสียชีวิตลงในที่สุด กับอีกกรณีหนึ่ง มีหมอเถื่อนผู้หนึ่ง ผู้ไม่ได้รับการศึกษาที่ถูกต้อง มีความโลภเป็นที่ตั้ง ปรารถนาเพียงเงินทองของคนไข้ จึงหลอกลวงให้คนไข้ใช้ยาที่ไม่จำเป็น หรือรักษาด้วยวิธีที่ผิดพลาด ซึ่งบังเอิญผลลัพธ์ปรากฏว่าคนไข้หายจากอาการป่วย อาจเป็นเพราะโรคไม่ร้ายแรง หรือหายเองตามธรรมชาติ หากเรามองแต่ผลลัพธ์ภายนอก นายแพทย์ผู้ปรารถนาดีอาจถูกมองว่ารักษาคนไข้ไม่หาย ในขณะที่หมอเถื่อนอาจได้รับคำชมว่ารักษาคนไข้หายได้ แต่ในทางธรรมะ เจตนาของนายแพทย์นั้นเป็นกุศลกรรมอันยิ่งใหญ่ ส่วนเจตนาของหมอเถื่อนนั้นเป็นอกุศลกรรมที่จักนำมาซึ่งวิบากที่ไม่ดีในภายภาคหน้าอย่างแน่นอน ดังที่องค์หลวงพ่อชาสุภัทโทแห่งวัดหนองป่าพงเคยกล่าวไว้ว่า ความดีนั้นไม่จำเป็นต้องดีให้ใครเห็น แต่จำเป็นต้องดีให้ตัวเองรู้สึก ท่านย้ำถึงความสำคัญของเจตนาอันบริสุทธิ์ภายในจิตใจ ที่ไม่จำเป็นต้องโอ้อวดหรือแสวงหาการรับรองจากภายนอก ขอเพียงจิตใจของเราตั้งมั่นอยู่ในความดีงามอย่างแท้จริง และองค์ดาไลลามะที่ 14 ก็ได้ทรงสอนไว้เช่นกันว่า The more compassionate our motivation, the more positive our action will be. แปลว่า ยิ่งแรงจูงใจของเราเปี่ยมด้วยเมตตามากเท่าไหร่ การกระทำของเราก็จะยิ่งเป็นไปในทางบวกมากเท่านั้น ซึ่งเป็นการเน้นย้ำว่า การกระทำที่ออกมาจากจิตใจที่เปี่ยมด้วยเมตตาและเจตนาที่ดีงาม ย่อมนำมาซึ่งผลดี แม้ผลลัพธ์ภายนอกอาจไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวังเสมอไป ฉะนั้นแล้วโยมเอ๋ย การเราจะพิจารณาผู้อื่น หรือพิจารณาการกระทำของตนเอง จงอย่ามองเพียงแค่เปลือกนอก อย่าตัดสินกันที่ผลลัพธ์ที่ฉาบฉวย แต่จงพยายามมองให้ลึกเข้าไปถึงเจตนาที่อยู่เบื้องหลังการกระทำนั้นเสียก่อน เพราะเจตนาอันบริสุทธิ์คือเมล็ดพันธุ์แห่งความดีงาม ที่จะนำพาชีวิตไปสู่ความสุข ความสงบ และการหลุดพ้นจากทุกข์ได้ในที่สุด ขอให้ทุกท่านจงมีสติปัญญา พินิจพิจารณาในทุกการกระทำทั้งของตนเองและผู้อื่น ด้วยจิตใจที่เป็นธรรม มองทะลุถึงเจตนาอันเป็นแก่นแท้ ขอให้ทุกท่านจงเจริญในธรรม ปราศจากความหลงผิดในทุกเมื่อเทอญ สมัยหนึ่ง ณ หมู่บ้านสัทธาคาม อันห่างไกลจากนครสาวัตถี มีชายชราผู้หนึ่ง นามว่าปุตสะ อายุได้ 45 ปี มีอาชีพเป็นช่างทอผ้า ปุตสะเป็นคนศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างแรงกล้า วันหนึ่ง เขาทอผ้าผืนงามที่สุดเท่าที่เคยทำมา ด้วยเส้นใยละเอียดอ่อน ย้อมด้วยสีธรรมชาติอันสดใส ตั้งใจถวายแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าที่วัดเชตวัน มหาวิหาร การเดินทางจากหมู่บ้านสัทธาคามไปยังสาวัตถีนั้นแสนไกล ต้องเดินเท้าผ่านป่าเขาและทุ่งราบที่ร้อนระอุ ใช้เวลาหลายวัน ปุตสะแบกห่อผ้าอันประณีตผืนนั้นไว้บนบ่า เดินทางด้วยใจอันเปี่ยมด้วยปิติ เขาเตรียมเสบียงน้ำและอาหารแห้งเพียงน้อยนิด เพื่อให้ร่างกายพอมีแรงประคองไปให้ถึงจุดหมาย ระหว่างทาง ท่ามกลางแดดที่แผดเผาและผืนดินที่แห้งแล้ง ปุตสะได้พบกับชายชราคนหนึ่ง นอนหมดสติอยู่ริมทาง ร่างกายซูบผอม ใบหน้าซีดเสียว ริมฝีปากแห้งผาก ชายผู้นั้นดูเหมือนจะสิ้นใจอยู่รอมร่อ ปุตสะหยุดดูด้วยความสงสาร ในย่ามของเขาเหลือน้ำเพียงเล็กน้อย ซึ่งเป็นน้ำที่เขาต้องเก็บไว้เพื่อประทังชีวิตตัวเองให้ไปถึงจุดหมาย ใจของปุตสะเกิดความขัดแย้งอย่างรุนแรง เขานึกถึงผ้าผืนงามที่ตั้งใจจะถวายพระพุทธองค์ ความปรารถนาที่จะทำบุญใหญ่ครั้งนี้มันยิ่งใหญ่ แต่เมื่อมองเห็นชายชราผู้กำลังจะตาย ใจของเขาก็ตัดสินใจในทันที ชีวิตย่อมสำคัญกว่าสิ่งอื่นใด เขาค่อยๆรินน้ำที่เหลือทั้งหมด ป้อนให้ชายชราผู้นั้นทีละน้อยอย่างระมัดระวัง ใช้เวลาอยู่ดูแลจนชายชราเริ่มได้สติ และพอลุกขึ้นนั่งได้ ปุตสะให้ผลไม้แห้งแก่เขา แล้วบอกทางไปหมู่บ้านที่ใกล้ที่สุด ก่อนจะจากมาพร้อมความอ่อนล้าจากการเสียน้ำและความร้อนที่กัดกินร่างกายด้วยความอ่อนเพลีย ปุตสะเดินทางต่อมาได้ไม่นานก็สะดุดก้อนหินล้มลง ผ้าผืนงามที่ตั้งใจจะถวาย เปื้อนโคลนขาดวิ่นบางส่วน และยับย่นจนไม่อาจเรียกว่างดงามได้อีกแล้ว เขาเก็บผ้าขึ้นมาด้วยใจที่ห่อเหี่ยว แต่ก็ยังมุ่งหน้าต่อไปจนมาถึงวัดเชตวันในที่สุด เมื่อปุตสะนำผ้าที่เปื้อนโคลนขาดวิ่นไปถวาย เสียงซุบซิบก็ดังขึ้นในหมู่ผู้คนที่เห็น ช่างน่าเสียดาย อุตส่าห์เดินทางมาไกล แต่กลับนำผ้าที่สกปรกขาดขาดมาถวาย ผ้าผืนนี้คงไร้ราคา ไม่มีใครอยากได้ แต่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ทรงเห็นแจ้งด้วยญาณปัญญาไม่ตรัสว่ากล่าวสิ่งใดเพียงแต่เรียกปุตสะเข้ามาใกล้แล้วตรัสถามด้วยน้ำเสียงเมตตาถึงการเดินทางปุตสะก้มลงกราบแล้วเล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นระหว่างทางให้พระพุทธองค์และหมู่ภิกษุสงฆ์ฟังอย่างหมดเปลือก เมื่อปุตสะเล่าจบพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลายจงดูจิตของปุตสะเถิด ผ้าผืนนี้แม้ภายนอกจะเปื้อนเปรอะและขาดวิ่นแต่เบื้องหลังผ้าผืนนี้คือจิตอันบริสุทธิ์ผ่องใสยิ่งกว่าผ้าไหมใดๆ ปุตสะยอมสละแม้สิ่งสำคัญที่ต้องใช้เพื่อเดินทางและสละสิ่งที่จะถวายแด่ตถาคตเพื่อช่วยชีวิตเพื่อนมนุษย์ผู้อ่อนแอ คนส่วนมากย่อมตัดสินสิ่งต่างๆจากผลลัพธ์ที่ตาเห็นจากภาพภายนอกที่ปรากฏ แต่แท้จริงแล้วเจตนาต่างหากเล่าที่เป็นเครื่องตัดสินความดีงามของกรรมนั้นๆ เจตนาของปุตสะนี้บริสุทธิ์ยิ่งนักเป็นบุญกุศลอันใหญ่หลวงที่หาประมาณมิได้ เสียงซุบซิบพลันเงียบลงผู้คนพากันน้อมกายสำรวมเมื่อได้ยินพระดำรัสของพระพุทธองค์จึงเข้าใจว่าคุณค่าที่แท้จริงของสิ่งใดย่อมอยู่ที่เจตนาอันบริสุทธิ์ที่อยู่เบื้องหลังมิใช่อยู่ที่ผลลัพธ์ที่ปรากฏภายนอกให้ตาเห็นอย่างเดียวเจริญพรญาติโยมทั้งหลาย ในชีวิตประจำวันของเรานั้นเรามักจะตัดสินสิ่งต่างๆและผู้คนจากผลลัพธ์ที่ปรากฏแก่สายตาเราเห็นอะไรเกิดขึ้นเราก็ตัดสินไปตามนั้น แต่ในหลักธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงย้ำเน้นถึงความสำคัญของเจตนาเหนือสิ่งอื่นใดด้วยพุทธพจน์ที่ว่าเจตนาหังภิกขเวกัมมังวทามิแปลว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเรากล่าวว่าเจตนาเป็นตัวกรรม เหตุใดเล่าเราจึงมองข้ามเจตนาที่แท้จริงไปเสียทั้งที่มันคือรากฐานของกรรมทั้งปวงญาติโยมทั้งหลายอาตมาจะอธิบายการทำงานของจิตและกรรมเป็นขั้นตอนให้เห็นภาพชัดเจน ขั้นตอนที่1ผัสสะคือการกระทบกันระหว่างอายตนะภายในตาหูจมูกลิ้นกายใจกับอารมณ์ภายนอกรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมารมณ์เช่นเราเห็นคนกำลังช่วยเหลือผู้อื่น ขั้นตอนที่2เวทนาและสัญญาเมื่อเกิดผัสสะก็จะเกิดความรู้สึกเวทนาสุขทุกข์หรือไม่สุขไม่ทุกข์และเกิดการจำได้หมายรู้สัญญาว่านี่คือการช่วยเหลือนี่คือคนนี่คือกิริยาแบบนี้ ขั้นตอนที่3เจตนานี่คือจุดสำคัญเมื่อเห็นและรับรู้แล้วจิตของเราจะปรุงแต่งเจตนาขึ้นมาเจตนานี้เองที่เป็นตัวตัดสินว่ากรรมนั้นจะเป็นกุศลอกุศลหรืออัพยากฤตไม่ดีไม่ชั่ว บางคนช่วยเหลือเพราะเมตตา สงสาร อยากให้พ้นทุกข์ บางคนช่วยเหลือเพราะอยากได้หน้า อยากได้คำชม หรือหวังผลตอบแทนในภายหลัง เจตนาที่บริสุทธิ์ย่อมนำมาซึ่งผลที่ดีงาม เจตนาที่แอบแฝงด้วยอกุศล ย่อมนำมาซึ่งผลที่ไม่พึงปรารถนา ถึงแม้การกระทำจะดูเหมือนกันก็ตาม ขั้นตอนที่ 4 สังขารและกรรม เจตนาที่เกิดขึ้นนี้จะนำไปสู่การปรุงแต่งสังขาร และแสดงออกมาเป็นการกระทำกรรม ทางกาย วาจาหรือใจ ซึ่งก็คือการช่วยเหลือที่เกิดขึ้นจริงนั่นเอง ขั้นตอนที่ 5 วิบาก คือผลของกรรมที่จะส่งผลกลับมาในภายหลังตามเจตนาที่ได้ทำไว้ ที่เรามักมองข้ามเจตนา เพราะเรามักติดอยู่กับวิบากหรือผลลัพธ์ที่ปรากฏภายนอก เราชอบตัดสินด้วยตาที่เห็น หูที่ได้ยิน อันเป็นสิ่งหยาบๆที่จับต้องได้ง่าย แต่การมองเห็นเจตนาต้องใช้ใจที่ละเอียด ต้องใช้สติปัญญาในการพิจารณาให้ลึกซึ้งเข้าไปถึงรากฐานของจิต เปรียบเหมือนกับชาวนาที่ปลูกข้าวสองคน คนหนึ่งปลูกด้วยความตั้งใจ ใส่ใจดูแล ปรารถนาให้ข้าวงอกงามเพื่อเลี้ยงชีวิตผู้คน ส่วนอีกคนหนึ่งปลูกด้วยความเฉยเมย สักแต่ว่าทำไปตามหน้าที่ไม่ได้ใส่ใจอะไรเลย แม้ผลลัพธ์สุดท้ายคือมีข้าวเกิดขึ้นเหมือนกัน แต่คุณภาพของข้าว ความภาคภูมิใจ และบุญกุศลที่ได้รับย่อมแตกต่างกันตามเจตนาที่แท้จริง ญาติโยมทั้งหลาย การฝึกฝนตนเองให้มีสติรู้เท่าทัน เจตนาของตนเอง ก่อนที่จะคิดพูดหรือทำสิ่งใด จึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง หมั่นใคร่ครวญว่า จิตของเรากำลังถูกปรุงแต่งด้วยกุศลมูล ไม่โลภไม่โกรธไม่หลงอยู่หรือไม่ เมื่อเราฝึกฝนบ่อยเข้า จิตก็จะละเอียดอ่อน สามารถแยกแยะเจตนาได้ชัดเจนขึ้น และเลือกที่จะกระทำแต่กรรมอันเป็นกุศล อันจะนำพาชีวิตให้พบแต่ความสุขความเจริญ อาตมาขออำนวยพรให้ญาติโยมทั้งหลาย จงเป็นผู้มีสติสัมปชัญญะ สามารถพิจารณาเจตนาของตนเองและผู้อื่นได้อย่างถูกต้อง และขอให้เจริญด้วยไตรสิกขา คือศีล สมาธิ ปัญญา เพื่อความสุขสงบในชีวิตทุกเมื่อเทอญ หากญาติโยมสนใจธรรมะเพิ่มเติม สามารถติดตามช่องลิงเฝ้าวัดได้ เพื่อร่วมกันศึกษาและปฏิบัติธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต่อไป